วันนี้ว่าจะเทศเรื่องจิต จิตเป็นเรื่องที่รู้ยากที่สุด และก็หลอกลวงได้ เก่งมาก จิตมีธรรมชาติที่วิจิตร จัดเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง เริ่มตั้งแต่เขาก่อสภาพออกมาทำหน้าที่ จะเรียกว่าจิตเมื่อ เขาทำหน้าที่ปรากฏ แต่เดิมจะไม่เรียกว่าจิต เขาจะเรียกว่าวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุนี้จะยังไม่ทำหน้าที่เป็นจิต เมื่อเขายังไม่ปรากฏตัว ในโลกนี้จะมีธาตุอันเป็นเมนหลักคือดินน้ำไฟลมอากาศธาตุและวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุนี้จะยังไม่เรียกว่าจิตและยังไม่ใช่จิต แต่เป็น ธาตุธรรมชาติชนิดหนึ่ง ที่แต่เดิมก็เหมือนดังความว่าง เป็นเหมือนดังความว่างที่ไม่ได้ตั้งอยู่ตรงไหนเลย แต่ มีอยู่ในทุกที่ เมื่อใดก็ตามรูปธรรมมีความสมดุลพอ วิญญาณธาตุที่เป็นเหมือนดังความว่างนี่แหละ เขาจะอาศัยรูปทำปฏิกิริยา แสดงตัวออกมาเป็นจิต อ้าว จิตเกิดขึ้นละ แสดงตัวออกมาเป็นรู้ พอแสดงตัวออกมาเป็นรู้ ตรงนั้นพระองค์จะเรียกว่าวิญญาณขันธ์ ทางภาษาอภิธรรมเขาจะเรียกว่าวิญญาณรู้คือจิต ถ้าก็จะถามว่าอะไรคือส่วนที่เป็นจิต ก็จะ หมายเอาถึงตัววิญญาณขันธ์คือจิต นอกนั้นเขาเรียกเจตสิกหมด เขาเรียกอาการของจิต อย่างเช่นสัญญาเวทนา สังขาร หรือกิเลส หรืออะไรต่างๆพวกนี้ หรือแม้แต่สติปัญญา หรือการเคลื่อนขยับของจิตทุกชนิด ทั้งอย่างประณีตอย่างละเอียดหรืออย่างหยาบ เขาเรียกเจตสิกหมดเลย เขาเรียกอาการของจิต แต่รวมความแล้วก็คือทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นอาการของจิต หรือแม้แต่ตัวรู้ ก็คือจิต รวมแล้วก็คือจิต ซึ่งเป็นนามธรรมเหมือนกัน แต่จะใช้ภาษาเรียกแตกต่างกันไปตามอาการให้เด่นชัด เมื่อแสดงหน้าที่รู้ เขาจะเรียกจิตที่ทำหน้าที่รู้ว่าวิญญาณ ถ้าทำหน้าที่ในการรู้สึก เขาจะเรียกจิตนี้ว่าเวทนา เสวยความรู้สึกเป็นความรู้สึกต่างๆ ทั้งอย่างหยาบอย่างประณีตอย่างละเอียด ทั้งเป็นความรู้สึกในฝักฝ่ายกิเลสหรือความรู้สึกในฝักฝ่ายกุศล ในทุกความรู้สึก ของจิต ซึ่งก็คืออาการของจิต และมันก็คือจิตนั่นแหละ แต่ใช้คำเรียกว่าเวทนา ถ้าอาการในการจำอารมณ์จำหมายอารมณ์หรือมั่นหมายต่ออารมณ์หรือจำสิ่งทั้งปวงได้ ก็เรียกอาการของจิตชนิดนั้นว่าสัญญาซึ่งมันก็คือจิต เป็นจิตที่สะท้อนอาการออกมาเป็นสัญญา ถ้ามีการคิด มีการเจตนา ก็เรียกอาการตรงนั้นว่าสังขารมีการปรุงแต่งเป็นความคิดปรุงแต่งการพูดปรุงแต่งการกระทำปรุงแต่งเจตนาออกมา ตรงนี้เขาเรียกส่วน จิตที่ทำหน้าที่ตรงนี้ว่าสังขารละขันธ์ หรือทำหน้าที่ในการปรุงซึ่งมันก็คือจิตอีกเหมือนกันนะ หรือแสดงตัวออกมาเป็นกิเลสก็คือจิตอีกเหมือนกันจิตที่ปรุงแต่งอาการที่เป็นกิเลสที่เกิดขึ้นหรือปรุงแต่งอาการที่เป็นตัวสติตัวปัญญาปรุงแต่งอาการที่เป็นความสงบปรุงแต่งอาการที่เป็นความบริสุทธิ์ สิ่งทั้งปวงเหล่านี้ก็ คืออาการของจิตหมดเลย หรือแม้แต่ภาวะที่ไม่มีการปรุงแต่งอะไร มีระยะความระงับ และหยุดการปรุงแต่ง เป็นความจำเป็นความรู้เป็นความรู้สึกเป็นความคิด ทั้งบวกและลบทั้งถูกหรือผิด หยุดพฤติของการปรุงทั้งหมด ก็จะเหลือภาวะที่ว่าระงับการปรุงก็เป็นจิตอีกนั่นแหละจิตที่ระงับการปรุง ระงับสัญญาระงับเวทนาระงับเจตนา จิตที่ระงับการปรุงก็จะเหลือจิต ที่แสดงตัวเป็นรู้ที่ไม่ปรุง ตรงนี้แต่ถ้าลองดับรู้ไปอีกตัวทีนี้ไม่เหลือจิตละ เหลือรู้อยู่ตัวที่ไม่ปรุงตรงนี้เขาเรียกว่าเหลือวิญญาณขันธ์อยู่นะจ๊ะ แต่วิญญาณที่ปราศจากการปรุงแต่งเป็นสัญญาเป็นเวทนาเป็นเจตนาเป็นการสัมผัสอารมณ์หรือเป็นการกระทำในใจใดๆจะมีสภาพนี้อยู่ตรงนี้จะเป็น ความระงับการปรุง ในขณะแห่งการมีชีวิตอยู่ ของบุคคลที่มีจิตหยุดเต็มที่ ในชั้นสัญญาเวทยิตนิโรธจะมีรู้ที่ไม่ปรุง การเหลือรู้ที่ไม่ปรุงก็คือเหลือจิตที่หยุดปรุงนั่นเอง ยังเหลือวิญญาณรู้ที่หยุดปรุง เหตุปัจจัยที่ยังเหลือวิญญาณรู้อยู่เพราะรูปที่ถึงพร้อมด้วยประสาทนั้นยังทำงานอยู่ ถึงแม้ลมหายใจจะหยุดระงับ แต่ลมละเอียดในภายในที่หล่อเลี้ยงประสาทยังคงอยู่เมื่อรูปขันธ์ยังคงอยู่วิญญาณรู้จึงยังคงอยู่ ยังไม่หมด รูปจะคู่กับนามพอดี เมื่อมีกายก็จะมีจิต เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเลย เมื่อรูปประขันธ์มีอยู่จะกระตุ้นให้จิตคงอยู่ นี้จิตจะแตกตัว เป็นสัญญา เป็นเวทนา เป็นเจตนา การแตกตัวของจิตที่แตกตัวเป็นความจำ เป็นความรู้สึก เป็นความคิดนึก เป็นเจตนาทั้งปวงเนี่ย เมื่อสัญญาหรือความจำ หรือความรู้สึก หรือความคิดอะไรเกิดขึ้น จิตสามารถที่จะเปลี่ยนจากการเกาะกำหนดตั้งอยู่ในรูป มาอาศัยอยู่กับอาการของตัวมันเอง คือตั้งอยู่กับเจตสิก คืออาการของมันเอง สัญญาเวทนาเจตนาเรียกอาการของจิต จิตสร้างอาการขึ้นมา เสร็จแล้วสามารถตั้งอยู่บนอาการที่มันสร้างขึ้นได้เอง เพื่อหล่อเลี้ยงจิต หรือหล่อเลี้ยงวิญญาณรู้นี่ไม่ให้ดับไป ถึงแม้ร่างกายจะแตกทำลายลง แต่ถ้าอาการที่เขาสร้างขึ้นนั้นยังคงอยู่ เขาก็สามารถคงอยู่ได้เองโดยไม่ต้องอาศัยรูปอีก หรือวิญญาณนี้ นั้นสภาพของจิตที่หยุดปรุงก็จะเหลือวิญญาณรู้ แต่ถ้าหมดสภาพวิญญาณรู้ สภาพที่แทนที่ตรงนั้นก็คือมิติอันหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่จิต พอไม่มีวิญญาณรู้ ก็คือไม่มีจิต ไม่มีสภาพรู้ ไม่มีการจำหมาย ไม่มีความรู้สึก ไม่มีเจตจำนงเพื่อสิ่งทั้งปวง ภาวะอย่างนั้นเรียกว่าจิตนั้นหยุดการทำหน้าที่เป็นจิต เมื่อไม่มีวิญญาณขันธ์ก็คือไม่มีจิต นั้นนิพพานจึงเป็นภาวะที่ไม่ใช่จิต และไม่ใช่จะมีสิ่งที่รู้ต่อนิพพาน เพราะในขณะที่มีสิ่งที่กำลังรู้ต่อพระนิพพาน ตรงนั้นก็คือจิตอย่างนั้นแหละ แสดงว่านิพพานนั้นยังเป็นนิพพานปลอม นิพพานไม่ใช่ถูกรู้ได้ด้วยจิต พระเจ้าบอกว่านิพพานเป็นอนารมณ์ อนารมณ์คือไม่ใช่ที่ตั้งของจิต ไม่ใช่ที่กำหนดของจิต ไม่ใช่ที่จะรู้ของจิต แต่นิพพานจะรู้ได้ด้วยปัญญา เพราะเมื่อมีรู้อยู่เมื่อนั้นไม่นิพพาน เพราะรู้นั้นก็คือจิต จิตคือทุกสิ่งทุกพฤติอันเป็นฝ่ายนามธรรม ซึ่งจะมีคำเรียกแตกต่างกันไป ถ้ากำลังทำหน้าที่รู้ก็เรียกตรงนั้นว่าวิญญาณ ถ้ากำลังทำหน้าที่จำก็เรียกจิตนั้นว่าสัญญา ถ้ากำลังทำหน้าที่รู้สึกก็เรียกเวทนา ถ้ากำลังทำหน้าที่เจตนาส่งผ่านให้คิดนึกหรือกระทำในใจหรือพูดก็เรียกส่วนนั้นว่าการปรุงของจิต จิตกำลังปรุง เรียกตรงนี้ว่าสังขารขันธ์ จิตจะมีเมนหลักของการทำหน้าที่อยู่สี่ส่วน คือทำหน้าที่เป็นวิญญาณ คือตัวรู้ สัญญาคือการจำหมาย เวทนาคือสะท้อนความรู้สึกทั้งปวง แล้วก็สังขารคือการปรุงแต่ง จิตจะมีการทำหน้าที่สี่ส่วนนี้ เป็นเมนหลักเป็นกลุ่ม เป็นกองหลักๆเท่านี้ แต่รายละเอียดของการปรุงของสิ่งปรุงนั้นมีมาก เพราะความวิจิตรของจิต จิตสามารถปรุงแต่งสมาธิให้เกิด สมาธิก็คือสิ่งปรุงที่เกิดจากจิตนะจ๊ะ บนความระงับตัวจิตปรุงแต่งเป็นความฟุ้งก็มี ปรุงแต่งเป็นความระงับความฟุ้ง ปรุงแต่งเป็นความอิ่ม เป็นความสุข ปรุงแต่งเป็นความสงบ ปรุงแต่งเป็นความเฉย ปรุงแต่งเป็นความว่าง นี่คืออาการของจิตทั้งหมดที่จิตปรุงขึ้น สมาธิก็คือสิ่งปรุง ซึ่งก็คืออาการของจิต กิเลสก็คือสิ่งปรุง จะปรุงเป็นความโกรธเกลียดกลัวรักชอบ ก็คือสิ่งปรุง ต่อมาความรู้ความเห็นก็คือสิ่งปรุง จิตปรุงเป็นความคิดในทางอกุศล ต่อมาความคิดก็จะกลายเป็นความเห็น เป็นความเข้าใจ ปรุงแต่งเป็นตัวสติปัญญา ปรุงแต่งเป็นตัววิชาความรู้ ปรุงแต่งความไม่รู้ นี่ก็คือสิ่งปรุงหมดเลย ปรุงจากจิต ปรุงตั้งแต่สร้างความรู้ผิด ต่อมาก็สร้างความรู้ถูก ต่อมาสร้างสมมุติสร้างบัญญัติ สร้างการขยายผล สร้างเหตุ สร้างผล สร้างทิฏฐิ สร้างบวก สร้างลบ สร้างฝักฝ่ายดี ฝักฝ่ายชั่ว ฝักฝ่ายบุญ ฝักฝ่ายบาป ฝักฝ่ายกุศล ฝักฝ่ายอกุศล จิตปรุงหมดเลย ความเห็นทั้งปวงก็เป็นสิ่งปรุง ทั้งถูกและผิดคือสิ่งปรุงเสมอกัน คือการเคลื่อนขยับกิริยาของจิตที่ไปมั่นหมายต่ออารมณ์ทั้งปวง แล้วปรุงแต่งบัญญัติ ปรุงแต่งความหมาย ปรุงแต่งความเห็น ปรุงแต่งความยึดถือในความเห็น ปรุงแต่งความรู้สึกว่ามีตนกลมกลืนไปในทุกสิ่ง แม้แต่อุปทานก็คือสิ่งปรุงแต่ง ความรู้ความเห็นก็สิ่งปรุงแต่ง กิเลสก็สิ่งปรุงแต่ง อริยมรรคก็สิ่งปรุงแต่ง ทุกอย่างคือการปรุงแต่งหมดเลย ที่เกิดจากการปรุงของจิต แต่พอจิตหยุดปรุง จึงเป็นภาวะที่เพิกถอนหมดเลยเหมือนกัน เพิกถอนสมมุติบัญญัติ เพิกถอนอาการของขันธ์ เพิกถอนความเห็นผิดและถูก เพิกถอนทั้งบุญและบาป เพิกถอนทั้งบวกและลบ เป็นภาวะที่เพิกถอนการทำหน้าที่เป็นจิต พอจิตดับโลกก็ดับ พอจิตหยุดโลกก็หยุด พอจิตเกิดโลกก็เกิด ในภาวะที่ลึกเลยนั้นจิตดับโลกดับ จิตเกิดโลกเกิด นี่คือส่วนที่ลึก นั้นในภาวะที่บุคคลเข้าถึงความหยุดปรุง เขาจะค้นพบความรู้ชนิดหนึ่งว่า โดยธรรมชาติแท้นั้นไม่มีทั้งความเห็นถูกและเห็นผิด ไม่มีทั้งความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ ไม่มีทั้งบุญและบาป ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นั่นคือภาวะแห่งความรู้ที่จะรู้ได้เมื่อจิตหยุดปรุง บนความหยุดปรุงจะสะท้อนให้เข้าไปเห็นมิติชนิดหนึ่งของธรรมชาติ ที่เป็นความเพิกถอนสิ่งทั้งปวงออกหมดเลย เหลือเป็นความว่าง เขาเรียกตรงนั้นว่าธรรมชาติเดิมแท้ ก่อนการมีทุกสิ่งก็คือว่างจากทุกสิ่ง แต่ทุกสิ่งเริ่มมีเมื่อจิตเริ่มปรุง จิตจะเริ่มปรุงเมื่อเหตุปัจจัยกระตุ้นให้มีจิตก่อตัวขึ้นก่อน พอจิตเกิดขึ้น ต่อมาอาการของจิตก็เกิด อาการของจิตเรียกเจตสิก ที่จะเกิดเป็นจำเป็นรู้เป็นรู้สึก ต่อมาก็ปรุงแต่งสมมุติบัญญัติ ต่อมาก็ปรุงแต่งความหมายในโลกเหล่านั้น แล้วต่อมาก็ยึดถือในความหมาย ต่อมาก็สร้างความหมายยิ่งขึ้น ต่อมาความหมายที่สร้างยิ่งขึ้นก็จะถูกสร้างให้กลายเป็นความเห็น ต่อมาก็ยึดถือในความเห็น พอมาปฏิบัติธรรมจะถูกล้างหมดเลย ความเห็นทั้งถูกและผิดก็คือสิ่งปรุงเสมอกัน ก็จึงบอกว่าเมื่อถึงความรู้ที่สูงขึ้นก็จะทำลายทิฏฐิและตัณหาเสียได้ สามารถเพิกถอนความยึดมั่นในทิฏฐิและตัณหาเสียได้ เพราะทิฏฐิทั้งปวง โดยลึกๆโดยปรมัตถ์แล้ว ล้วนเป็นสิ่งปลอมเสมอกันหมดไม่ว่าถูกหรือผิด แม้แต่อริยมรรคก็คือสิ่งปรุง วางหมดเลย นั้นตั้งแต่เบื้องต้นถึงที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการกระทำในใจที่จะเข้าใจเรื่องจิต ปล่อยวางจิต ทำลายความเป็นผิดในจิต และสร้างจิตชนิดใหม่ แต่เดิมเป็นจิตที่ปราศจากวิชาความรู้ ปราศจากศีลสติสมาธิปัญญา มาสร้างความรู้ให้จิต อบรมให้จิตมีคุณภาพ มีพลัง มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา สร้างความรู้ขึ้นมา เพื่อทำลายเครื่องเศร้าหมองที่อยู่กับจิต ต่อมาเมื่อความรู้ถูกสร้างขึ้นทำลายเครื่องเศร้าหมองแล้ว ความรู้นั้นก็จะทำลายความยึดถือในตัวมันเองอีก ที่จะวางตัวมันเอง แล้วก็วางจิตวางความบริสุทธิ์นั้นด้วย การปฏิบัติธรรมมันจะเป็นอย่างนั้น นั้นตั้งแต่เบื้องต้นถึงที่สุดก็จะเป็นเรื่องของจิตนี่แหละ เพราะคนเรา จะต้องศึกษาจิตเพื่อถอนความเห็นผิดว่ามีเราออกจากจิตเสียก่อน เพื่อให้รู้ว่าจิตคืออะไร เรื่องกายนี่เป็นเรื่องพื้นไปเลย ที่จะรู้ได้ว่ากายไม่ใช่เราเนี่ยบางทีเราก็รู้กันมาตั้งนานแล้ว แต่การจะรู้ว่าจิตไม่ใช่เรานี่เป็นเรื่องที่ ยากและลึก ต้องมีการศึกษาจิตซึ่งเป็นนามธรรม การจะหยิบจับนามธรรม อ่านนามธรรมต้องนิ่งพอ จึงจะเห็นการเคลื่อนการขยับ เห็นธรรมชาติ จะนิ่งพอเลยต้องมาฝึกสมาธิ จะฝึกสมาธิจนถึงนิ่งได้ คุณต้องมีพื้นฐานจิต พื้นฐานของศีลที่ดี ถ้าไม่มีศีลที่ดีแล้วก็มีการพูด ที่ปราศจากการสำรวม มีการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ถ้าศีลไม่สะอาดแล้วนั่งสมาธิไม่ลงหรอก ฝึกสมาธิไม่ค่อยนิ่ง ถ้าศีลดีแล้วจะสงบง่าย พอสงบดีแล้วการจะเรียนรู้เรื่องจิตจะทำได้ดี เพราะจิตเป็นเรื่องนามธรรม เข้าใจยาก การตามสังเกตจึงกระทำได้อย่างต่อเนื่อง เรียนรู้เรื่องจิตก็เพื่อที่จะคลายความเห็นผิดที่จิตสร้างขึ้นเอง เรียนรู้เรื่องจิตเพื่อให้จิตสร้างความรู้ขึ้นมา เอาจิตมาเรียนรู้เรื่องจิตสำหรับให้จิตสร้างความรู้เพื่อทำลายความเห็นผิดที่จิตสร้างขึ้นมา สำหรับให้จิตเข้าถึงความบริสุทธิ์ ทุกเรื่องเรื่องจิตทั้งนั้นเลย ทำทั้งหมดก็คือเรื่องจิต นี้ความวิจิตรของจิตนี้เขาจะมีมาก สิ่งที่จิตจะเป็นไปได้นะ ไม่ใช่เป็นไปแค่สร้างความจำ สร้างความรู้ สร้างความรู้สึก สร้างความคิดเท่านั้น จิตสามารถสร้างพลังงาน จิตมีการเคลื่อนไหว ในการเคลื่อนไหวของจิตก่อเกิดรูปพลังงานได้ จิตสามารถสร้างนิมิต บางครั้งจิตสามารถสะท้อนการปรุงออกมาเป็นแค่ความคิด บางครั้งการปรุงในบางบรรยากาศสะท้อนออกมาเป็นนิมิต บางครั้งจิตสร้างแสงสร้างสีสร้างเสียง สร้างนิมิต จิตมีความวิจิตรในทิศทางที่เหนือการจะคาดเดาได้หมดนะ ในการปรุงแต่งของจิต นั้นจิตจึงมีธรรมชาติที่เรียกว่าวิจิต มีธรรมชาติในการน้อมไปในอารมณ์ นี่คือเรื่องของจิต บางครั้งจะใช้คำที่แตกต่างกัน แต่มันก็คือจิต ถ้ากำลังรู้ต่อสัญญาในใจ ท่านจะเรียกว่าใจ ท่านจะไม่ใช้คำว่าจิต ตาถึงรูป หูถึงเสียง จมูกถึงกลิ่น ลิ้นถึงรส กายถึงโผฏฐัพพะ ใจถึงธรรมารมณ์ ใจถึงธรรมารมณ์ ใจก็คือจิตนั่นแหละ แต่จะใช้คำว่าใจแทน ซึ่งก็คือจิตอยู่นั่นเอง ถ้าคิดก็จะเรียกว่าสังขาร ซึ่งก็คือจิต ถ้าจำก็จะเรียกว่าสัญญา ซึ่งก็คือจิต ถ้ารู้สึกก็จะเรียกว่าเวทนา ซึ่งก็คือจิตอีกนั่นเอง ถ้ารู้ก็จะเรียกว่าวิญญาณ ซึ่งก็คือจิตอีกนั่นเอง บางครั้งจิตแสดงสภาพออกมาเป็นกิริยาอย่างนั้น บางครั้งแสดงสภาพเป็นกลุ่มพลังงาน บางครั้งแสดงสภาพเป็นนิมิต เป็นดวงสว่าง สิ่งเหล่านั้นเป็นอาการของจิตทั้งหมดที่เขาสะท้อนออกมา บางคนจึงเข้าใจว่าจิตเป็นดวงดวงหรือเป็นดวงสว่างอะไรอย่างนั้น ตรงดวงสว่างเขาเรียกว่าปฏิกิริยาที่เกิดจากพลังงานของจิตนะ สภาพจิตแท้ก็คือตัวรู้ ตัวจำ ตัวรู้สึก ตัวเจตนาหรือตัวคิดนึก ถ้าเราจะดูจิต นี่คืออาการของจิต ไม่ใช่จิตหมายถึงดวงสว่าง เห็นจิตคือเห็นดวงสว่าง อยู่ใจกลางหน้าอกบ้าง อยู่ตรงหน้าบ้าง ว่านั่นคือการเห็นจิต ตรงนั้นคือการก่อรูปรวมตัวของจิต บางครั้งการก่อรูปรวมตัวจะสะท้อนเป็นจุดพลังงาน บางครั้งจุดพลังงานจะก่อรูปเป็นความสว่าง อยู่ในตัวมันเอง เขาเรียกรัศมีจิต นั้นจิตจะมีความวิจิตรอยู่ในตัวเองสูง ซึ่งเมนหลักก็คือขันธ์สี่ขันธ์นั่นเอง นอกนั้นคือพฤติการเคลื่อนไหวการปรุงแต่งหรือความวิจิตรของจิตทั้งนั้น ถ้าใครไม่เข้าใจจะหลงง่าย เพราะจิตมีอะไรที่มากมาย บางครั้งเขามีความพิเศษเกินการคาดเดาก็มี จิตสามารถสร้างกระแส จิตสามารถแผ่กระแส จิตสามารถสร้างพลัง จิตสามารถสร้างนิมิต จิตสามารถข้ามมิติอันเป็นทิพย์ นี่คือจิต มันมีความวิจิตรขนาดนั้นนะ งั้นการปฏิบัติของเราทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นเรื่องจิตทั้งนั้นเลย ตั้งแต่จิตที่ปรุงแต่งกิเลส ต่อมาก็มาสร้างสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นกับจิต ต่อมาชำระกิเลสที่จิตสร้างขึ้น ต่อมาก็ปล่อยวางความรู้ทั้งหมดของจิต ต่อมาก็ระงับจิตตสังขาร ต่อมาก็ต้องเข้าถึงภาวะที่พ้นไปจากการเป็นจิต จบ ดับนามรูปสนิทก็ไม่มีกาย ไม่มีจิต เข้าถึงสิ่งที่ไม่ใช่กาย ไม่ใช่จิต ไม่ใช่นาม ไม่ใช่รูป ไม่มีการปรุง ไม่มีการมา ไม่มีการไป ไม่มีภาวะที่เป็นความบริสุทธิ์และไม่ใช่ความไม่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ทั้งความมืด ไม่ใช่ทั้งความสว่าง ไม่ใช่สิ่งที่ตั้งอยู่ณที่แห่งมิติใด แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่นะ ลึกลับน่าดูนะ ในเรื่องของสิ่งที่ไม่ใช่จิต ในยามที่เขายังไม่แสดงตัวออกมาเป็นจิต ตรงนั้นเขาเรียกวิญญาณธาตุนะจ๊ะ พระองค์ไม่เรียกจิต พระองค์เรียกวิญญาณธาตุ มีคุณสมบัติ ถ้าเขาก่อตัวขึ้นมาปั๊บ จึงเรียกเขาว่าจิต จิตได้เกิดขึ้นแล้ว แสดงตัวออกมาแล้วเป็นรู้ พวกนักอภิธรรมทั้งหลายจึงเรียกตัวรู้ว่าจิต เรียกอาการเคลื่อนไหวว่าเจตสิก แต่ทุกสิ่งทุกประการก็คือจิตนั่นแหละ พอยาวกว่านี้เดี๋ยวจะงง งงในจิต มีใครจะสงสัยอะไรไหม เรื่องนะจ๊ะ เข้าใจทุกสิ่ง อนุโมทนากับญาติโยมด้วยนะ ช่วงนี้รู้สึกจะบุญหนักกันน่าดูนะ เกิดเป็นคนดีจะรู้สึกทุกข์ร้อน เป็นสุขเป็นทุกข์ไปด้วยกับเพื่อนมนุษย์ร่วมประเทศของเรานะ เห็นเขาทุกข์เราก็รู้สึกทนไม่ได้นะ อยากจะช่วย นี่คือธาตุแท้ของคนดี อนุโมทนาด้วย